สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เป็นวันหยุดค่ะ อ่า เราพร้อมนะคะ ส่งมอบคันนี้เลยนะคะ เจอกันอำเภอประทายค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่า คันนี้นะคะก็จะเป็นฟูโซ่ค่ะ ไฟเตอร์นะคะ อ่า เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้า อ่า ถามเข้ากันมา อ่า ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ รุ่นนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หายากมากเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ สีของคันนี้นะคะ สีน้ำทะเลค่ะ ตัวกันชนนะคะ จะเป็นตัวกันชนเดิมค่ะ ของญี่ปุ่นมาเลย ไม่ใช่งานชุบนะคะ เป็นงานเดิมมาเลยนะคะ คันนี้ สไตล์การตกแต่งนะคะ ลูกค้าไม่เน้นของแต่งเยอะค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีกระทะนะคะ ชุบโครเมียมค่ะ การตกแต่งก็คือเป็นสเต็ปอู่เลยนะคะ น่านี่ค่ะ ตัวสีรถค่ะ โทนสีนี้ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะ สวยงามเลยค่ะ ลายกระบะนะคะ ก็จะเป็นลายเพชรค่ะ สเปคกระบะของคันนี้นะคะ จะเป็นสเปคอู่ค่ะ ความยาวกระบะนะคะ สามเมตรห้าสิบนะคะ รวมท้าย ตัวเสา แปดสิบห้า ค่ะ สีในการแทงลายค่ะ ลูกค้าไม่ได้จำกัดสีนะคะ สีสันก็จะสวยค่ะ โดดเด่นสะดุดตาเลยค่ะ อันนี้ค่ะ สเปคฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นปากนกแก้วงับข้างค่ะ ตะขอลากจูงนะคะ หน้าหลังค่ะ เราจะใส่ให้ลูกค้าไปพร้อมเลยนะคะ เหล็กเพลาดันท้ายค่ะ เรียบร้อยนะคะ กระสีนอกนะคะคันนี้ การเดินท่อค่ะตัว เอส นะคะ สี่นิ้วปลายไทเท แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ทั้งสองลูกค่ะ แหนบนะคะ เราก็เสริมให้ไปทุกคันนะคะ อันนี้คือสเต็ปอูเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ หน้าหลังค่ะ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้ลูกค้าสตาร์ทเครื่องไว้นะคะ วอร์มไว้ค่ะ อ่า เปิดแอร์ไว้นะคะ เพราะอากาศร้อนจัดเลย อ่าลายฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นสเปคอู่เลยค่ะ ลายนะคะ แต่ละคันค่ะ สีลายการ์ตูนนะคะ อ่าสไตล์การตกแต่งค่ะ ลูกค้าก็คือสามารถสั่งได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ราคาก็คือพร้อมคอกขนข้าวนะคะ คันนี้ค่ะแม่ค้าจบไปที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ ก็คือไม่แต่งนะคะ ลูกค้าตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อ่าคอกขนข้าวนะคะ อันนี้เราแถมให้ลูกค้าไปค่ะ อ่านี่ค่ะ ช่างกำลังเร่งมือนะคะ ขัดเงาค่ะ ลงแว็กให้นะคะ กันฝุ่นด้านหลังค่ะ สีสันสวยงามค่ะ โดดเด่นสะดุดตาเลย ถังน้ำมันนะคะ จะเป็นรุ่นของเขาเลยค่ะ อ่า ภายในค่ะ ชุดเบาะนะคะ วี ไอ พี ค่ะ ได้สีแดง กระปุกเกียร์นะคะ เราหุ้มให้ใหม่ค่ะ ส่วนมากนะคะ รุ่นนี้มาก็คือจะอ่าชอบขาดนะคะ เพราะจะเป็นเป็นผ้านะคะ ลูกค้าที่ติดมา อ่า อันนี้เราหุ้มเป็นอ่าหนังให้นะคะ จะได้เข้ากับชุดเบาะเลย อ่านี่ค่ะ ตัวเบาะอ่าแคปนะคะ อ่าเราก็ขึ้นรูปนะคะ สร้างให้ใหม่เลยค่ะ เราไม่ได้เอาตัวเดิมหุ้มนะคะ ลูกค้าไม่ใช่นะคะ อันนี้คือขึ้นรูปใหม่นะคะ อ่านี่ค่ะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าไปพร้อมเลยค่ะ อ่านี่ค่ะ ลูกค้าของพวงมาลัยนะคะ บอกแม่ย่านางแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ที่พักเท้าค่ะ วี ไอ พี อ่าเราก็จะใส่ให้ลูกค้าไปทุกคันนะคะ ตัวเครื่องนะคะหกสูบค่ะรุ่นนี้ค่ะ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะคะ ลูกค้า สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ ตัวเครื่องของคันนี้นะคะ สดมากเลย อ่านี่ค่ะ โค้ดคัสซี เอฟ เค นะคะ อ่าอีกฝั่งนะคะ ลูกค้า น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ชุดของเหลวค่ะ เราเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าใหม่ยกชุดนะคะ ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะ ทางอู่ของเราค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ อันเกิดจากการใช้งานค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ท่านใดที่เอาไปค่ะรถเครื่องมีปัญหาหรือว่าเกียร์ดังมีปัญหานะคะ ก็สามารถโทรแจ้งทางอู่ของเราได้เลยนะคะ เราดูแลให้เลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ อ่านี่ค่ะ ทีมช่างนะคะ ลงแว็กให้นะคะ อ่ายันยางเลยค่ะ ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ เบอร์โทรอู่ค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รถดั้มค่ะ ไปไว้ใช้งาน ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ รายละเอียดรุ่นรถราคาได้เลยนะคะ ทางอู่ของเรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าสะดวกนะคะ จะแวะมาชมค่ะ มาดูคันจริงได้นะคะ อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ